ทุกคนคงเคยได้ยินคำว่าโปรตีนจากพืชใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยดังมากๆเลยค่ะ แล้วทุกคนเคยเห็นคอลลาเจนเปปไทด์ผสมโปรตีนจากพืชหรือเปล่า นั่นแน่รู้สึกสนใจกันใช่ไหมล่ะคะโนเองก็สนใจเหมือนกันค่ะ ก็เลยลองซื้อมาทานดู พอได้ลองซื้อมาทานแล้วเนี่ยรู้สึกว่าคอลลาเจนตัวนี้นะคะ แตกต่างจากคอลลาเจนตัวอื่นมากๆเลยค่ะ ไม่เชื่อนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูผิวกันค่ะ นี่เลยค่ะ ผิวของโนนะคะ ตอนนี้เนี่ยเพิ่งกลับมาจากทะเลเลยค่ะ ผิวยังมีออร่าขาวกระจ่างใสอยู่เลยนะคะ
นี่เลยค่ะ AURASE' ไฮบริดคอลลาเจน เป็นคอลลาเจนเจเนอเรชันใหม่ที่ผสมโปรตีนจากพืชมาด้วย
ช่วยกระตุ้นการดูดซึมคอลลาเจน และช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วย กินตอนท้องว่างแค่หนึ่งซอง ช่วยทำให้อิ่มท้องไปอีกค่ะ ร่างกายกระชับ ผิวพรรณสวย ใครอยากสวยสุขภาพดีจัดเลยจ้า ท้าพิสูจน์ 5 วันเห็นการเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่ดีจริงแบบนี้ไม่มาบอกต่อหรอกนะ ถ้าใครอยากมีผิวสวย ผิวใส ผิวขาวสุขภาพดีแบบยั่งยืน แนะนำตัวนี้เลยนะคะ AURASE' ค่ะ
ออร่าเส่ะ ไฮบริดคอลลาเจน